โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมทรง เอส ที เหมือนเดิมนะคะ Drag Crazy นะคะคุณผู้ชม น้ำแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมนะ ถ้าน้ำไม่ได้ลงคลิปเกิน สาม วันไปติดตามน้ำได้ที่ช่องสมทรง เอส ที สาม นะ เพราะว่าโดนไปแล้ว หนึ่ง คลิปนะคะคุณผู้ชม เตือนที่ สองเตือนที่สามนะ น่าจะโดนแหละนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะคุณผู้ชมอ่ะมาดูเกมที่ สาม กันนะคะ วันนี้น้ำยังเล่นเกมไม่แตกสักเกมเลย โมเมนต์
It's time for something exciting.
คิดฮอดสาวทำตีว่าเฮ้ยคิดฮอดสาวทำตีว่าเฮ้ยเธอสาวถ้ำไม่มาเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าโดนลบคลิปสาวถ้ำไปนะเมื่อวานนะได้มาหมื่นไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะได้มาหมื่นไหมอืมงงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมงงเหมือนกัน
Nice try, Wolfie.
Ready for your big moment?
Let's go.
Hey, Wolfie!
Hey Profi Let's go สวยเอา ดิคุณสิบมาบึ้มบั้มไปเลย
Catch us if you can. Huff and puff all you want.
ไหลต่ออีกที เอาดิของแท้เออ
Fancy. Not by the hair of your chinny chin chin.
จัดไป
Look at that.
อืมเอาอีกคุณผู้ชมมาอีก
Catch us if you can.
สวยค่ะมาได้อีกคุณผู้ชม
Not by the hair of your chinny chin chin. Huff and puff all you want.
เอ
Fancy.
อมาอีก
Not by the hair of your chinny chin chin.
ติดมาคุณผู้ชมติดมา
Look at that.
มาอีก
Catch us if you can.
อุ้ยสวยค่ะคุณผู้ชม แต่สวยไม่สุดนะคะ
Chinny chin chin.
สวยไม่ส่างสว่างไม่สวยค่ะคุณผู้ชมนี่
Keep trying, but this house isn't going to fall anytime soon.
Let's go
Guess who's not getting in?
มาเบ็ดสิบอีกทีคุณผู้ชม คอมโบไหลดีอยู่นะคุณผู้ชมไม่ได้แย่เลยนะคะมา
Not by the hair of your chinny chin chin.
กันเรื่อยๆ ค่ะ เติมที่สามขอให้ผ่านขอให้บวกขอให้แตกนะลูกนี่ล่ะ ไม่ได้อะไรเลยวายวายทิปซะงั้น วายทิปมาซะอย่างนั้น ฉันจะเก็บเอาไว้ในใจเสมอ จะเข้าฟรีไหมเอ่ยจะเข้าฟรีไหมเอ่ย ไม่มาจะหมดแล้วนะ สามพันสามเติม เก้าพัน แล้วค่ะคุณผู้ชม ผู้ฟรี
Hey, ready for a big twist?
Let's go
Huff and puff all you want.
สวยอะไรอีกคะคุณผู้ชม เออมาอีกนั่นแหละคูณสิบอย่างนั้น โอ้โหพั่วไม่มานะถ้าพั่วมาแถว สองจบเลยคุณผู้ชม
Not by the hair of your chinny chin chin.
หมูมา
Look at that.
Hey,
สวยอยู่มาอีก
Wolfie!
Catch us if you can.
สวยอยู่มาอีก
Huff and puff all you want. Not by the hair of your chinny chin chin.
Oh, fancy.
โอ้โหไม่มาเลย ฉันจะเก็บเอาไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้จะไม่ต้องการ
Hey, Wolfie!
ไม่แตกเลย
Catch us if you can.
สักนิดเดียว
Huff and puff all you want. Not by the hair of your chinny chin chin.
Your breath is strong, but our brick walls are stronger.
It's time for something exciting.
ไปค่ะคุณผู้ชมเมตสามสิบใส่ต่อเกมหมูห้าสิบรอบหมุนจัดจวดไปเลยแม่ เฮ้ยอย่าว่ามาหน่อยเร็ว ปูฟี่ โอ้ทำไมวันนี้เกมตึงจังเลยคุณผู้ชม ปูฟี่ ไม่มาเลยค่ะคุณผู้ชม ติดมา ติดมา scatter โอ้โหตัวเดียวเองคุณผู้ชม อ่ะดูซิวันนี้สามเกมจะแตกหรือไม่แตกนะคะคุณผู้ชม สามเกมจะแตกหรือไม่แตกนะคะคุณผู้ชมมาลองดูกัน นี่ล่ะไหลวายมาสวยอยู่ดอกนี้ จัดต่อไม่รอแล้วนะเอ้ย ไม่ลงเสยตุยค่ะคุณผู้ชม ไม่ยอมลงเสยตุยค่ะคุณผู้ชม หมับเขาให้มาอีกคุณผู้ชมมา อุ้ย scatter ลงสองตัวอีกแล้ว ดูท่าแล้วไม่น่ารอดนะคะคุณผู้ชมนะอย่างที่น้ำบอกนะคะคุณผู้ชมนะทุกวันอาทิตย์น้ำจัดกิจกรรมปั่นยุคนดูนะคะแต่ถ้าน้ำไม่ได้ลงคลิปเกินสามวันนะคะให้กดติดตามช่องสมทรงเอทีสามแล้วก็สมทรงไลท์เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำโดนคำเตือนหนึ่งคำเตือนแล้วนะจ๊ะ เออเธอ โอ้เธอหวานเจี๊ยบเลย โอ้เธอหวานเจี๊ยบเลย ไม่เข้า เลยค่ะคุณผู้ชมไม่เข้าเลยค่ะ เอาอะไรมาสู้ สู้เขาบ้านเฮามาแรงสู้ไป let's go นี่ล่ะ ติดไว้ดอกนี้ มา เออสวยอยู่มา คอมโบไหลจวดมา ไปค่ะ คุณผู้ชมไปกันต่อ มาได้อีก มาได้อีก มาเหอะสี่ร้อยสุดท้ายค่ะ เอาละไง เอาละไง โอ้เรียบร้อยดี โถเธอหวานเจี๊ยบเลย โอ้เธอหวานเจี๊ยบเลย หมด จบเจ้า ไม่เร้าหรือ โอ้โห เกมหมูมาเร็วเกมเร็วมากคุณผู้ชม สวยสับไม่หลับในมา โอ้เรียบร้อยดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้สามอืมโอ้โหนิดเดียวเองคุณผู้ชม นิดเดียวเองคุณผู้ชม จะเข้าก็ไม่เข้านะคะ เหมือนจะมาก็ไม่มานะเธอ โอเคค่ะ วันนี้น้ำเล่นเกมสามเกมไม่ผ่านเลยนะคะคุณผู้ชมนะ ยังไงฝากไว้ด้วยถ้าน้ำไม่ได้ลงคลิปช่องนี้เกินสามวันนะ ไปติดตามได้ที่ช่องสมทรงที่สามแล้วก็สมทรงไลท์นะคะ เพราะว่าโดนคำเตือนมาแล้วหนึ่งคำเตือนนะคะคุณผู้ชมนะ ก็หวังว่าอย่าโดนอีกก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะฝากติดตามช่องสำรองไว้ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารกิจกรรมต่างๆกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับค่ำคืนนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย